สงกรานต์ปีนี้นะคะ ใครที่กำลังเบื่อๆอยู่ที่บ้านก็คงไม่เหงาแล้วค่ะ เพราะว่านักแสดงสุดฮอตอย่างหนุ่มมิว ศุภศิษฏ์ที่งานนี้นะคะไม่ได้มาคนเดียวนะ แต่ว่าขอควงผู้หญิงที่รักมากที่สุดในชีวิตอย่างคุณแม่ มาอวยพรเนื่องในวันปีใหม่ไทยค่ะ พร้อมเปิดโมเมนต์หวานๆให้แฟนๆได้อิ่มอกอิ่มใจไปกับความน่ารักและก็ความอบอุ่นของแม่ลูกคู่นี้
เลี้ยงที่บ้านให้แบบสบายๆครับ สวัสดีครับทุกคน มิวครับผมมีหมามามิวครับ ก็อยากจะบอกว่าสวัสดีวันสงกรานต์นะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับผม
ค่ะมาม่าก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ในวันสงกรานต์นี้ปีใหม่ไทยของเรา สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมสำเร็จสมปรารถนานะคะ
รู้สึกขอบคุณครับผม ขอบคุณหมามาที่เลี้ยงดูมิวมาดีมากเลยครับ ก็ดีใจที่อยู่ได้อยู่ในครอบครัวนี้ครับผม
มาม่าก็ดีใจเหมือนกันค่ะ
คิดว่าอยากจะทำให้เขาภูมิใจแหละที่ทำงานหนักแบบตั้งใจเรียนอยู่ตอนนี้ด้วย ก็วันหนึ่งก็อยากจะเลี้ยงดูครอบครัวครับ ก็อยากจะมีตังค์เยอะๆครับผมจะได้ <laughs> เลี้ยงที่บ้านให้แบบสบายๆครับ
มาม่าก็ภูมิใจในในลูกมิวของมาม่าทำอะไรที่ด้วยความตั้งใจและสำเร็จทุกอย่างให้ป๊าป๊ามาม่าชื่นใจ มาม่าก็มีมีความสุข เพราะว่ามิวก็ทำหน้าที่ของมิวที่ดีเอกของมิวที่ดีที่สุดของมิวตลอดไป อยากให้รักษาสุขภาพ เพราะว่าสงสารลูกลูกเหนื่อยค่ะ แต่
อ๋อไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ไอ้เหนื่อยไม่เหนื่อยแต่ยังไงเหนื่อยแต่เหนื่อยแล้วมีความสุขมาม่าก็ดีใจค่ะ
ครับตอนเด็กๆพี่มิวดื้อไหมครับผม
อืมก็ไม่นะคะ เพราะว่ายังไงพี่มิวก็ยังอยู่ในในความในเป็นตัวของตัวเขาแต่ความที่เหมือนกันเขายังมีสิทธิ์เออเราให้เคารพการตัดสินใจของของลูกๆทุกคน
เห็นไหมทุกคนผมเป็นเด็กดี
ค่ะเป็นเด็กดีมาก
<laughs>
มาม่าดุไหมครับ
โอ้ดุมากทุกคนดูดุมาก เมื่อก่อนแบบมีไม้ตีด้วยนะ แล้วเมื่อก่อนตอนมามาไม่อยู่บ้านจะชอบเอาไม้ไปโยนทิ้งแล้วให้หมาหาหาไม้ไม่เจอ เคยโดนนี่ด้วยนะชอบทะเลาะกับน้องไงเสียงดังคือมามาไปเอาหนังหนังสติ๊กอะดีดปากด้วยอะเจ็บมากเลย เหมือนที่บ้านทุกคนนะครับเหมือนเวลาเรามีปัญหาอะไรอะเขาจะอยู่ข้างๆตลอดแหละ ไม่ว่าจะเจออะไรเราหันมาก็มีเขาอยู่ข้างๆเสมอ ก็ขอบคุณมากเลยครับ <laughs> ขอบคุณที่ดูแลมิวดีมากเลยนะครับ
ค่ะมาม่ามาม่าเต็มใจที่สุดลูกมาม่าภูมิใจในตัวลูกด้วยนะคะ
ครับ